ขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปสีคนมีเจ้าของ ขอโทษทีเกือบจะตีตราจองเขาเป่าร้องว่าเขาโสดสิงสิง หนูไม่รู้ ว่ามีแฟนเห็นมาดแมนสุดเฉียบเนียบนิ่ง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเจอกันเช่นเคยนะครับเวลา เก้านาฬิกายี่สิบห้านาทีถึง สิบนาฬิกาห้านาทีกับรายการดวงจันทร์ในดวงใจ
ค่ะ ทางช่อง TOPLINE TV แห่งนี้
ครับเห็นหน้าสองคนอาหลานอย่างนี้แน่นอนที่สุดคงไม่ได้พูดเรื่องสายันสัญญานะครับ
ค่ะ
มาพูดเรื่องของพุ่มพวงดวงจันทร์
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
เพราะนี่คือรายการดวงจันทร์ในดวงใจอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะครับแล้วก็พอพูดถึงพุ่มพวงดวงจันทร์
ค่ะ
มีเรื่องให้เราสองคนได้ทบทวนความทรงจำได้เล่าเรื่องนั้นเรื่องนี้ โอ้ยิ่งพูดคุยกันมันยิ่ง ภาพจำมันกลับมาลูก
เขาเรียกว่าความทรงจำเก่าๆมันจะย้อนกลับมา
เออ มันได้เห็นภาพนั้นภาพนั้นภาพนี้ มันเหมือนเหตุการณ์มันเพิ่งเกิดขึ้น
เมื่อกี้ก็มีภาพนะ ภาพพี่พึ่งยืนอยู่ตรงเนี้ย
ภาพอะไรลูก หนูจะพูดไปเดี๋ยวคนดูเขาก็จะคอยจ้อง
จองหวย
เออครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับสี่เก้าแปดห้าเท่านั้นเองนะครับจำเลขนี้ไว้
ค่ะ ไม่ใช่หวยใช่ไหม ไม่ใช่หวยอ๋อ
ไม่เกี่ยว กดดอกจัน
กดดอกจันสี่เก้าแปดห้า คิดว่า
แต่ไม่แน่นะลูกนะ
ฮะ
หนูจำหน้าปกอัลบั้มเกือบท้ายๆบั้นปลายชีวิตของพี่พึ่งได้ไหม
อ๋อ ชุดขอให้รวย หนูจำได้
ตอนแผ่นเสียงลองเพลงนะ
อือฮึ
เป็นแบงค์นะ
ใช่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 
เออเป็นแบงค์
แล้วหวยออกหลายงวดมาก
ใช่เป็นแบงค์ขึ้นมาเลยมีตัวลงตัวเลขขึ้นมา
หนูจำได้
ชื่อชุดขอให้รวย
ถูกต้อง ถูกต้อง
จำไว้เถอะครับสี่เก้าแปดห้าย้ำไว้สี่เก้าแปดห้ามันไม่แน่นะลูก
ถูกต้องค่ะ
นะครับที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยอยากจะบอกให้รู้ว่า พุ่มพวงดวงจันทร์มาอยู่กับท็อปไลน์จนถึงบั้นปลายชีวิต คือเข้ามาอยู่ท็อปไลน์ชุดแรกชุดหนูไม่รู้ ชุดหลังๆมาเนี่ย มันมีเป็นเพลงแบบ อะไรนะเอาเพลงเก่ามาร้องน้ำผึ้งเดือนห้า
ค่ะ ค่ะ ชุดนี้ โอ้ย ชุดนี้เพลงเพราะมาก
เพลงเพราะมาก
เพราะมาก
เดี๋ยวสักวันหนึ่งนะครับจะนำเสนอให้ได้ชมกัน
แล้วก็ แล้วมิวสิกเพลงชุดนี้ก็สวย
โอ้ตั้งใจถ่ายมาก
เอ่อ แต่ละภาพที่พี่พึ่งถ่ายไว้ก็อาจจะไม่ค่อยเต็ม เต็มที่ เพราะว่าพี่พึ่งเริ่มบวมแล้ว แต่ว่าสภาพหน้าผมพี่พึ่งนี่สวย
ใช่
สวย เป็นชุดสุดท้าย
เป็นการนำเอาเพลงอมตะเก่าๆของครูบาอาจารย์นักร้องรุ่นพี่เนี่ยมาร้องใหม่
ถูกต้องค่ะ
ที่เป็นแบบพุ่มพวง
แล้วพี่พึ่งร้องเพลง เรียก เรียกว่าเวลาที่ร้องเพลง เอาเพลงของใครมาร้องก็ตาม พี่พึ่งจะร้องได้ดี
เขาร้องดีมากนะ
ดีมาก
ตั้งอกตั้งใจร้อง นะครับช่วงบั้นปลายชีวิตนี้มีชุดที่โด่งดังที่สุดนะครับตอนสมัยที่อยู่กับท็อปไลน์คือชุดนี้แหละขอให้รวยซึ่งเป็นฝีมือการเขียนเพลงของครูลพบุรีรัตน์หรือว่าวิเชียรคำเจริญนะครับเราไปทบทวนภาพแห่งความสุขกับเพลงที่ทำให้ทุกท่านรวยดีไหม
ค่ะ ถูกต้องค่ะเราไปชมมิวสิกวิดีโอเพลงนี้พร้อมกันดีกว่าเนาะ
อย่าลืม สี่เก้าแปดห้าอย่าลืมสี่เก้าแปดห้า
เชิญค่ะ
รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมแปรปรีนะขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมแปรปรีนะขอให้รวยขอให้รวย อ้าวรวยกันนะจ๊ะ มีเทปกันหรือยังละจ๊ะถามหน่อย งานบุญไม่มีใดให้ มีแต่ละพรให้สวยๆใครมีลูกหญิงลูกชายให้ว่านอนสอนง่ายอีกด้วยเงินทองให้เต็มห้องเต็มหอ ถ้าไม่พอขอให้ท่านถูกหวยทุกท่านจงมีราศีผ่องใสให้ทุกจงโยกโศกจงไกลอยู่ที่ไหนก็ขอให้บุญช่วยขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย รวยกันเยอะๆนะจ๊ะ ชาวนาก็ให้รวยใหญ่ ชาวไร่ก็ให้รวยด้วย ปวงภัยอย่าได้แผ่วพานให้พ้นผ่านด้วยแรงบุญช่วยงานหลวงให้เพิ่มขั้นไม่ขาด งานราชก็ให้ไปได้สวยมาช่วยงานบุญกันเยอะไม่เบาขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเราและไม่ลืมซองขาวติดมือก็มาด้วยขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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 ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ให้โชคดีโชคดีสุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวยขอให้รว
เป็นยังไงบ้างล่ะคะอา
ขอให้รวยขอให้รวยที่มาช่วยงานบุญวันนี้เห็นไหม
เลขอะไรนะ
สี่เก้าแปดห้าแน่นอนเลขเนี้ย
<laughs> ขอให้รวยเลขนี้ใช่ไหม
<laughs> เลขนี้
<laughs> เอาเลขละสองตัวก็ได้อ่ะ
เอาเลย
อ่าสี่เก้า แปดห้าแต่กดดอกจันนะ
อ๋อ ไม่งั้นไม่มา
<laughs> ค่ะ
นี่พูดสนุกนะครับคุณผู้ชมอย่าไปเอาจริงเอาจังนะครับบางทีเราก็มีอารมณ์นิดๆไม่โลดโผนจนเกินไปเล็กๆน้อยๆถึงเรื่องราวต่างๆนานาของพุ่มพวงดวงจันทร์ร้อยเรียงกันให้คุณผู้ชมได้ชมกันทั้งเรื่องที่เป็นเรื่องส่วนตัวและการ
ค่ะ
เรียกว่าการสร้างผลงาน ขอให้รวยนี่อย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าเป็นชุดเกือบสุดท้ายครับบันทึกเสียงถ้าผมจำไม่ผิด สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ แน่นอน
โหใกล้กับสามสิบห้าเลยอืม
สองห้าสามใช่ใช่เพราะว่าน้ำน้ำพึ่งเดือนห้าบันทึกทีหลัง
ใช่ค่ะ
นะบันทึกทีหลังขอให้รวย
ใช่
ก็อยู่ประมาณนั้นน้ำพึ่งเดือนห้านี่สอง
อืม
สองพันห้าร้อยสามสิบห้าแล้ว
อ๋อ
เพราะช่วงนั้นนี่พุ่มพวงจะมีจะมีเพลง เพลงเพลงเก่าร้องใหม่สองค่าย
กับบริษัทอีกที่หนึ่งอ่าฮะ
อีกหนึ่งบริษัทหนึ่งก็เป็นเพลงเก่าร้องใหม่เหมือนกันออกมาใกล้เคียงกัน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเพลงดีๆอีกมากมายในยุคสมัยที่พุ่มพวงได้ร้องโดยเฉพาะที่เป็นผลงานของท็อปไลน์ร่วมมือกับ ครูลพบุรีรัตน์เนี่ย มีดีๆหลายเพลง
เยอะมากเลยแล้วแล้วส่วนมากจะแบบโดนๆทั้งนั้นเลยแต่ละ
ใช่ไหม ยุคนี้โดนทุกเพลง
โดนทุกเพลง
เพลงช้าก็มีดีหลายเพลงนะ
ถ้าจะนับหนูคงนับไม่ถูกอ่ะเพราะว่าแต่ละเพลง
อาอาชอบอยู่เพลงหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยววันหน้าวันหลังจะให้ให้น้องเขาโปรดิวเซอร์ไปหามา
เพลงอะไรเอ่ย
เพลงรักบ้านทุ่ง
ร้องยังไงนะคะอ่ะ
บัวงามชูดอกเพลงบัวงามชูดอกอ่ะ
อ๋อ บัวงามชูดอกออกบานสวัย
นี่แน่
ดอกโยนโอนไกว
ผิวใบ
พริ้วใบขยับขยม
ขยับขยมมากไว้ไม่ได้เดี๋ยวเขาเก็บค่าลิขสิทธิ์
<laughs> โอเค
เออแต่นี่แหละครับคือเพลงในช่วงท้ายๆนะเพราะมาก
ค่ะ
อยู่ยุคเดียวกับอาทิตย์ละวันเคยได้ยินไหม
ได้ยินค่ะ
น่า
เพลงนี้
ที่พูดมานี่คือยังไม่ได้ชมเลยนะครับผมก็พูดไปงั้นนะครับเกริ่นเพื่อให้ท่านรู้ว่าวันข้างหน้าเรายังมีเพลงดีๆของพุ่มพวงอีกเยอะ
ถูกต้องค่ะ
เหมือนกับช่วงหน้าครับนี่ก็เป็นเพลงยุคหนู นอกจากหนูไม่รู้แล้วหนูนี้ก็โด่งดังจะเป็นหนูไหนสักครู่ครับ
ขอโทษทีโทษทีโทษที ที่ไปเสีย